ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี ตอนที่ ยี่สิบสาม ตอนอัศวิน เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันตัดสินใจที่จะเติมเต็มทุกหน้ากระดาษของชีวิตด้วยความทรงจำที่มีร่วมกับเด็กๆ ไม่นานนักมันก็กลายเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ พวกเราใช้ชีวิตกันอย่างวุ่นวาย จนในที่สุดก็ดำเนินมาถึงช่วงต้นฤดูร้อนครั้งที่สี่ พวกเด็กๆล่ะคะ อยู่ข้างนอก อ้า ขึ้นไปขี่นกกระจอกเทศกันอีกแล้ว เด็กๆ มากินข้าวกันก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่นกันเถอะ เธอมองยังไงว่ามันคือนกกระจอกเทศ ดูดีๆสิ มันไม่ใช่นกด้วยซ้ำนะ แล้วจะให้เรียกเจ้าตัวใหญ่นั่นว่าไก่ได้ไงนะ มันไม่ใช่ไก่หรือนกกระจอกเทศทั้งนั้นแหละ รู้สึกเหมือนว่าเคยเห็นอะไรแบบนั้นที่ไหนมาก่อน เจ้าไก่น่ะเหรอ เห็นจากไหนคะ จากหนังสือที่อยู่ตรงไหนสักที่ของวิหารนี่แหละ เรียกว่าสัตว์อสูรหรือเปล่านะ สัตว์อสูรโบราณแตกต่างจากสัตว์อสูรในปัจจุบันที่ผู้คนเรียกกัน สัตว์อสูรที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็มีแต่พวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ในระดับสัตว์ป่าเท่านั้น แต่สัตว์อสูรในตำนานนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่มีสติปัญญาและใช้เวทมนต์ได้ ให้ตายสิ เดี๋ยวนี้จะไปมีอะไรแบบนั้นอยู่ได้ยังไงล่ะคะ อีกอย่างเจ้านั่นน่ะไม่ฉลาดสักนิด แต่คุณบอกว่าเจ้าไก่เกิดมาจากไข่ไม่ใช่เหรอครับ คุณโมอิเซ ดูเหมือนว่านายจะมากินข้าวที่นี่ทุกวันเลยนะ ท่านมหาปุโรหิตที่ไม่ยอมออกจากห้องทำงานแม้แต่ก้าวเดียวยังมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ ใช่แล้วค่ะ เจ้าไก่ถูกพบตั้งแต่อยู่ในไข่เลย ผมได้ยินมาว่าถ้าอยากจะฟักสัตว์อสูรโบราณต้องใช้พลังเวทมหาศาลเลยทีเดียว แต่สัตว์อสูรโบราณโตเต็มวัยที่ใช้พลังเวทฟักสัตว์อสูรได้ก็สูญพันธุ์กันหมดแล้ว ขนาดเอาไปไว้กับจอมเวทเก่งๆหลายคนก็ยังฟักมันออกมาไม่ได้เลย มันอาจจะไม่ใช่สัตว์อสูรก็ได้ คอยดูต่อไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ คุณครู พวกเราไปล้างมือมาแล้วค่ะ มาอีกแล้วแฮะ เขาว่ากันว่าถ้าแบ่งกันกินจะยิ่งอร่อยนะ เพราะกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเลือดร้อนโดยอวดดีเป็นพิเศษ ก็ใช่แหละครับ เจเรมี ช่วงนี้ฟันดาบเก่งขึ้นหรือยัง แน่อยู่แล้วครับ เจเรมีมีพรสวรรค์นะครับ ถ้าฝึกต่อไปก็อาจจะได้เป็นอัศวินขึ้นมาจริงๆนะสิ ก็ได้เป็นอัศวินก็ดีกว่าเป็นบอสของกลุ่มนักเลง <laughs> เพราะอย่างนั้นผมเลยคิดว่าจะให้เจเรมีไปโรงเรียนอัศวินดีไหมนะครับ โรงเรียนอัศวินเหรอคะ ยังไงสถานรับเลี้ยงเด็กก็ดูแลเด็กถึงอายุสิบห้าเท่านั้น ส่วนโรงเรียนอัศวินเข้าเรียนได้ตั้งแต่อายุสามสิบสามเลยนะครับ โรงเรียนอัศวินเป็นสถานที่แบบไหนหรอคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับโรงเรียนทั่วไปเลยครับ แต่ถ้ามีพรสวรรค์ด้านการฟันดาบก็ไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่าที่นี่แล้วครับ ถึงจะใช้เวลาตั้งสามปีจนถึงสิบปีกว่าจะเรียนจบ แต่เขาต้องไปอยู่ประจำ แต่และถ้าเขาทำคะแนนได้ดีก็อาจจะได้ทุนด้วย แม้ว่าจะต้องสอบข้อสอบพื้นฐาน แต่ถ้าเป็นเจเรมีแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ อืม เจเรมีอยากเป็นอัศวินหรือเปล่า อยากเป็นสิครับ งั้นก่อนอื่นก็กินข้าวให้อร่อยนะ อืม พอเห็นเจเรมีมีความสุขเพราะมีคนบอกว่าเขาเป็นอัศวินได้ จู่ๆฉันก็รู้สึกว่าใกล้จะถึงเวลาที่ต้องบอกลาพวกเด็กๆแล้ว รู้สึกเศร้ายังไงก็ไม่รู้แฮะ วันที่พวกเด็กๆไปจากที่นี่จะเป็นวันที่ฉันลาออกจากสถานรับเลี้ยงเด็ก อีกอย่างวิหารเรมีอาก็จะเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กอีกต่อไปแล้ว อีกอย่างวิหารเรมีอาก็จะไม่เปิดสถานรับเลี้ยงเด็กอีกต่อไปแล้ว เพราะซีซ่าจะส่งตัวพวกเด็กๆที่ต้องการสถานรับเลี้ยงเด็กไปที่มหาวิหารทั้งหมด นอกจากนี้ในละแวกนี้ก็มีวิหารที่ใหญ่และดีกว่าเพิ่มขึ้นมามากมาย จึงทำให้วิหารนี้ใกล้จะหายไปทุกที ทั้งฉันและพวกเด็กๆก็ต้องวางแผนอนาคตกันแล้วสินะ จะว่าไปแล้วเจ้าไก่ยังหลับอยู่หรือเปล่านะ มันกลับเข้าไร้เก่าเล้าไก่ไปเมื่อกี้เองนะ อ่ะ เล้าไก่คงพังอีกแน่เลย เมื่อกี้ใครพูดแม่จ๋า เลิกตกใจได้แล้วมั้ง ฉันก็บอกกี่ครั้งแล้วคะว่าให้ไปนอนในห้องตัวเอง พอดีฉันเกิดมาเพื่ออยู่กลางแจ้งน่ะ แล้วทำไมเธอถึงเอาแต่ถอนหายใจแบบนั้นล่ะ ฉันก็นึกถึงอนาคตนิดหน่อย ถ้าไม่มีอะไรทำก็ลองไปตรวจพลังวิเศษดูสิ ไม่ล่ะค่ะ ฉันขอลาจากบทที่ทำให้ฉันต้องไปตาย แล้วทำไมท่านมหาปุโรหิตถึงไม่กลับไปที่มหาวิหารล่ะคะ คงมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้พระเจ้านำพาฉันมาอยู่ที่นี่ละมั้ง โอ้โห ก็นานแล้วนะ ที่ไม่ได้ฟังคำพูดที่สมกับเป็นนักบวชแบบนี้ ไอคนที่ชื่อพระเจ้านี่ใช้งานฉันเก่งสุดๆไปเลย ขอถอนคำพูดที่บอกว่าสมกับเป็นนักบวช หลังจากนั้นฉันก็คุยเรื่อยเปื่อยกับซีซ่าตลอดทั้งคืน บทสนทนาธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษณวิหารที่แสนสงบ และจันทร์ในคืนนั้นมันช่างงดงามเหลือเกิน หลายวันต่อมา ท่านมหาปุโรหิต ทำไมถึงเสียงดังกันขนาดนี้นะ วิหารของเราเป็นที่นิยมขนาดนี้เลยเหรอ เออ คุณคอทิสมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ พวกผมก็พยายามทำความเข้าใจอยู่เหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณป้าร้านไข่ปลากับคุณร้านไข่เนื้อก็มาด้วยล่ะครับ นั่นน่ะสิ แต่บรรยากาศมันดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ ท่านมหาปุโรหิตเร็วเข้า พาเด็กๆกลับไปก่อนดีกว่านะ คุณซีซ่า ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง อาคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เขาถึงได้ขีดเส้นกันแบบนี้ และหลังจากนั้นไม่นานนักฉันก็ได้ยินข่าวว่าที่หมู่บ้านเกิดโรคระบาดขึ้น เอาล่ะทุกคนตอนที่ ยี่สิบสาม จบแล้วนะคะ ทิ้งท้ายกันที่หมู่บ้านเกิดโรคระบาด ตอนถัดไปจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย